กลับมาอีกครั้งสำหรับ Terraria นะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เรามีเป้าหมายในการกระทืบบอสแบบระห่ำไปเลยล่ะ โดยที่เราจะสู้กับบอสให้ขยับให้ได้น้อยที่สุด อันดับแรกเลยเราต้องหาวัตถุดิบในการสู้บอส อืม อันแรก อันแรกหาได้จากบอสคิงสลามเนาะ เดี๋ยวเราก็เตรียมของจากหีบแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า ณ ขณะนี้เราก็มาถึงไบโอมหิมะกันแล้ว เราก็ไปสำรวจกันเลยดีกว่า แต่ฮะถ้าถ้าบอกคุณจะถามว่าเรามาสำรวจที่ไบโอมหิมะทำไม คือผมอยากได้ มันเป็นรองเท้า เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นรองเท้าเหมือนไอซ์สเกตนะครับ ผมว่าจะจะเอาไปทำเทอราสปาร์คพอดี ก็เลยมาสำรวจที่นี่ซะเลย มันจะได้แบบ two in one เฮ้ย เอาว่ะทุกคน เราลงมาแป๊บเดียวเราก็เจอเลย ทำไมวันนี้ผมโชคดีจังวะทุกคน ได้ทั้งรองเท้า ได้ทั้งดาบ แล้วก็ได้ทั้งรูบี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเคลียร์มอนก่อน อุ้ย หัวใจสองดวง เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ได้ที่เรียกคิงซาลามา เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงในการจะตีมัน เพราะมันคือบอสที่แทบจะกากที่สุดในเกมละ ถ้าผมตายนี่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงละ แต่ผมกินยากันตายไว้ก่อนละกัน อีอี อืม ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ก็มันเป็นบอสที่ง่ายที่สุดในเกมนี่ มันจะยากได้ไง เดี๋ยวเราตัดไปตอนเปิดถุงเลยดีกว่า เฮ้ย เอาว่ะ ดวงวันนี้ผมเป็นอะไรวะเนี่ย เปิดครั้งเดียวได้สัตว์ขี่เลย แล้วผมจะเตรียมมาสองอันทำไมเนี่ยที่ซัมมอนเนี่ย ไม่เป็นไรถือว่าตีครั้งเดียวแล้วได้ก็ดีละ ในลำดับต่อไปเราจะหาของไปสู้กับบอสสมองกันนะฮะ โดยเราจะใช้ดาบคิริโตะคุงเพราะมันฟันเร็วมากเลยเรียกอย่างนั้น แต่ถามว่าทำไมต้องใช้ดาบเล่มนั้น เพราะว่าบอสตัวนี้มันสามารถ knockback ได้ และเป็นตัวเดียวของเกมด้วย และด้วยความสามารถดาบที่ฟันรัวมากๆ จึงทำให้บอสเข้ามาหาเราแทบจะไม่ได้เลย เหมือนมีบาเรียขวางไว้อยู่ ถ้าจินตนาการไม่ออกก็ไปเจอของจริงกันเลยดีกว่า โอ้ลืมบอก โอกาสออกมันน้อยมาก และส่วนใหญ่จะออกเป็นดาบฟ้าแทน เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเตรียมซีดไว้เยอะมาก แต่ผมคงไม่ตัดช่วงนั้นมาให้ดูหรอก เพราะมันนาน เอาแหละท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ทำการไปขุดแท่นดาบมาในที่สุดผมก็ได้ดาบเทรากิมมาสักที ดูเศษเสี้ยวแห่งความปวดใจนี่สิครับ เออแน่นอนว่าเราไม่เอาดาบนี้ไปไปใช้หรอก เราเก็บไว้แค่สองสามอันแล้วเราที่เหลือเราก็ขายทิ้ง ราคานี่คือราคาดีมากเลย ไม่ใช่เล่นๆ ทำไมมัน easy จังเลยเนี่ย เพราะเราใช้ดาบเทพยังไงล่ะ ดาบคิริโตะคุง ฟันระห่ำแบบไม่เหลือชิ้นดี ยินดีด้วยนะครับ พวกคุณได้มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้ว เราจะมาสู้กับ เอ่ม มันเรียกว่าอะไรอะ Eater of Worlds บอสหนอนปีศาจ หนอนยักษ์ วิธีการสู้คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาก เราก็แค่เตรียมสัตว์ขี่คิงสลาม เตรียมอาวุธที่มันตีเร็วๆ หรือไม่ก็ลูกตุ้ม ผมแนะนำเป็นลูกตุ้มที่ใช้แร่ของบอส คิมสันนะครับ แล้วเราก็เตรียมพวกอุปกรณ์ฮิวเลือด น้ำยาฮิวเลือด แค่นี้ก็จบแล้วครับ เป็นบอสที่ไม่ต้องสร้าง arena ที่ ใหญ่เวอร์หวาอะไร เราแค่สร้าง arena ให้มันเล็ก ไม่ใช่เล็กสิ สร้างให้มันพอกระโดดได้ แล้วทำให้เราแบบเวลากระโดด เราใช้สัตว์ขี่คิงสลามให้มันกระโดดรัวๆ แบบทำ damage รัวๆ แค่นี้ก็ชนะละ ผ่านแบบฉิวเฉียด บอสนี่ก็ทำผมเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย ก็ ก็ใช่แหละนะ ผมเล่นแค่แบบ เอา buff กองไฟไม่ buff ไม่ไม่ใช่ buff ตะเกียงเลือด แล้วก็ buff น้ำยาอีก ผม buff แค่ กองไฟ ผมว่าจริงๆผมอะสมควรตายนะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมแค่โชคดีเฉย เอาล่ะครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ สำหรับผม คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ